สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูเฟิร์นนะคะในรายวิชาสังคมศึกษา ว่าด้วยเรื่องเรียนรู้สิ่งแวดล้อม นักเรียนหลายๆคนนะคะเมื่อได้ยินชื่อหัวข้อแล้วอาจจะยังสงสัยกันอยู่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยคืออะไรและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูความหมายของคำว่าสิ่งแวดล้อมกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะดังที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้เลย จะมีป่าไม้สัตว์ป่าแม่น้ำลำคลองภูเขา ต้นหญ้าหินดินทรายนะคะ ถนนอาคารบ้านเรือนยานพาหนะหรือแม้กระทั่งบรรยากาศในห้องเรียนของเราที่เรามาเรียนกันอยู่ทุกวันนะคะรอบๆก็จะมี ประตูหน้าต่างโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียนทุกอย่างที่คุณครูกล่าวมาเป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นนะคะ ต่อมามาดูประเภทของสิ่งแวดล้อมกันค่ะสิ่งแวดล้อมนะคะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันก่อนนะคะก็จะมีป่าไม้แม่น้ำลำคลอง ภูเขาหินดินทรายสัตว์ป่าและอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อมาเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็ที่อยู่อาศัยของเรานะคะถนนอาคารบ้านเรือนโรงงานยานพาหนะอุปกรณ์การเรียนหรือแม้กระทั่งโรงเรียนที่เรามาเรียนกันอยู่นะคะรอบๆก็เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะคะ เรามาดูภาพนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ที่ชายหาดใช่ไหมคะรอบๆตัวของเขาก็เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะคะมีต้นมะพร้าวร่มห่วงยางลูกบอลในน้ำก็จะมีลูกเป็ด เล่นน้ำอยู่ใช่ไหมคะบนท้องฟ้าก็จะมีนกบินอยู่ แต่นักเรียนสามารถแยกได้หรือเปล่าว่าอันไหนที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วอันไหนเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้าง คุณครูยกตัวอย่างนะคะเช่นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะส่วนร่มห่วงยางลูกบอลเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นมานะคะ เรามาดูกิจกรรมที่1นะคะ ให้นักเรียน สังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของนักเรียนแล้วจำแนกว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ สิ่งไหนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา หลักการจำง่ายๆเลยนะคะนักเรียน ถ้าสิ่งไหนที่มนุษย์สร้างขึ้นมา อันนั้นเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ส่วนอันไหนที่มนุษย์ไม่ได้สร้างเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้และกิจกรรมมามอบให้นักเรียนไว้เพียงแค่นี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะ สนุก และมีความสุขในการเรียนรู้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ